เอ้ยเอาข้าพเจ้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 า
ค่ะ ตัวต่อไปต้องเป็นกูแน่เลย ไม่กูก็ไอ้ปันนะอะเอาดิเลือกเลยหนึ่งในสอง พอไปไปเป็นกันแล้วสองคน นั่นนั่น
อย่าบอกนะว่าหนู
นาน
ว่า
ว่านไงกูว่าแล้ว มาเลย
โอ
พ้ลังของพระเจ้าของฉันนะ จะสถิตอยู่ในตัวพวกแกอยู่เสมอ มา
ฮ่าฮ่าฮ่า
เริ่มแรกเลย ตำรวจ
โอ้
ชิบหายแล้ว
ย
ไป
แล้วคนนี้เขาเก่งเลย
เออ
เฮ้ย เห็นอะไรแวบๆเห็นอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แวบๆเห็นอะไร
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
แวบๆ เห็นอะไรแวบๆ สวัสดีฮะฟ
<laughs>
ู
ไปแล้วเองไปแล้ว
สวัสดีฮะฟู
เน้นหลบ เน้นหลบไม่เน้นยิง คนนี้เขาเก่งเกินอ่ะเขาโอ้โห
ใช่พี่คิวเขาเก่งเกินเอ้ย
วิชาล็อก ล็อกแขนล็อกขา
เฮ้ย จะ ไม่ไหว
นี่นี่นี่
ไม่ไหวจริงคนเนี้ย จะบ้า
ต้องใช้วิชาโกรธก่อน โกรธมันคืออะไรไม่รู้
อุ้ยมาเข้ามาเข้ามา
อ๋อ
มัน เฮ้ยเอ้า เอ้า
วาย
เอ้า จบเหลือผมคนเดียวโอ้โห
<laughs> เอ้า เอาแล้วโดนล็อก
อีกแล้ว
<laughs> คือแล้วโดนล็อกนั่นน่ะ
อีกแล
มองเห็นได้ไงอ่ะมองเห็นได้ไงอ่ะตาดีเกินอ่ะ
โอ
ก็ไม่ได้ว่าตาดีหรอกแต่ตำรวจมันฟ้องอ่ะ
้
โอ้โห
<laughs> ตำรวจมันฟ้องอ่ะ
โอ้ ย
เหลือปันนี่เฮ้ย เหลือปันนี่
ตาย
ปันแม่งอยู่ไหนวะ แอบเนียนเกินไปไม่ได้นะปัน เพราะรู้ไหมการที่คนที่มันแอบเนียนอ่ะจะต้องโดน เอ้ย อ๋อ กูเห็นแล้ว <laughs> เห็นแล้วจ้าน้องชาย ตำรวจ มีคนหนีอยู่ตรงแถวนั้น เห็นแล้วจ้า ปันเอ้ย ปันเอ้ย ไม่ต้องหนีหรอกปันเอ้ย ปันไม่ต้องหนีหรอกปัน ปัน แล้วทำไมพลังกูใช้ไม่ได้เลยสักอันนึง ไม่เข้าใจ อ่ะ สวัสดีฮะฟู ปันเอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงแล้ว
วันนี้ไม่ได้ธีม
Shut the fuck up เฮ้ย ใครได้เป็น อย่าบอกนะ
เฮ้ย
แล้ว แล้วเจ้าตัวเลือก
อีกแล้วเหรอ
แล้ว แล้ว แล้วเจ้าตัวเลือกเองด้วยนะ ช่วยอยู่ใกล้ๆป่าวะ
โอ
โอ้โห
้
อยู่อย่างไกล โอเค
เฮ้ยมี skin ไม่ค่อยโหดเลยอ่ะอ่อยให้ถูกบ้างก็ได้นะ
แล้วไม่ไปสุ่ม skill อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไปสุ่ม skill อ่ะมันมี skill ให้สุ่มอยู่นะ หรือว่าสุ่มไม่เป็น
ตรงไหนร้านค้าเหรอ
มันตรงไอ้นั้นไงตรงมันมันจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพาไปหลังจากจบเกม ตอนนี้ก็เป็นแค่คนตาบอดที่มองไม่เห็นอะไรไปก่อนนะ
โธ่
ฮีฮี
เออ เราเห็นสักคนเหรอวะ
โอ้โห จะเห็นได้ไงอยู่ตั้งไกลโพ้นนู่น เอ๊ะอลัสเตอร์ใคร นี่ไงโดนเข้าตามมาอีกหนึ่งคนละ เฮ้ยวิชาหายตัวขั้นสุดยอดวิชาหายตัวไปแล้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 ว
โอ้ยสามสิบเปอร์ยังไม่ได้เป็นเลย
อะไรอะไรอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ใช่อยู่แถวนั้นแหละก็เลยหนีมาไง
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ก็ปล่อยแล้วก็ปล่อยให้คนดูเขาดูเอ่อพระเจ้าต่อไปนะฮะ เฮ้ยกาวินกาวินเห็นไหมเห็นไหม
หืม
เห็นเห็นไหมเห็นไหม
เห็นอะไรเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่อ่ะ
เอาไม่เห็นว่ะ
ไหนเหรอ
ไหนอะ
เฮ้ยจุ๊ดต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 ุ๊ด อุ้ยชอบว่ะไอ้
เอาจริงผมผมอยู่ใกล้เขามากเลยแต่เขาไม่เห็นผมอ่ะ
โอ้อยู่ใกล้เหมือนกันนะแต่มองไม่เห็นเหมือนกันนะ อย่าลืมว่าอย่าลืมว่า
เฮ้ย
น่าจะเหลือประมาณน่า
เฮ้ยเห็นอะไรแวบๆอ่ะ
น่าจะเหลือประมาณ
เฮ้ย
เห็นอะไรแวบๆอ่ะ ใช่ไหม
เหลือประมาณยี่สิบวิเดี๋ยวมันจะเริ่มไอ้นี้แล้วนะ
มาแล้ว ได้เวลาหายตัวชิบหายหายตัวไม่ได้เอา
เอา
อย่าเดินมาตรงนี้อย่าเดินมาตรงนี้
หายตัวได้ไงโอ้โห
อ่ะ พระเจ้าตกตาย
เอ้า
พระเจ้าตกตาย
เป็นพื้น
พระเจ้าตก
ดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
พระ พระเจ้าตกตุยพระเจ้าตกตุยสวัสดีนะฮะ
โอ้ โหคิดว่ามันเป็นพื้นอ่ะ
ฮะ
เฮ้ย เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้อยู่ใกล้เขา ไม่เป็นไรรอบนี้เป็นการฆ่าชิบหายแล้วพี่กุลอยู่ใกล้ได้ไงเห็นเมื่อกี้ เห็นพี่กุลไหมน่ะแปลงร่างอยู่นะเห็นพี่กุลไหมน่ะ
ไหนอ่ะ
เห็นเห็นเห็น
ตายตายยิงปิ้ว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 
เฮ้ยใครยิงวะใครยิงวะ
ติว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 แน่จริงก็เข้ามาให้ได้ดิ
ใครอ่ะใครยิงอ่ะ มันตรงมาติ้วมันตรงมาติ้ว
ว้าย วิชาแรงโน้มถ่วงขั้นสุดยอด
เอ้ยอ่ะ โอ้ยเจ็บนะเนี่ย เออ
<laughs>
ตายยังอ่ะ
ก็ต้องรอดูรอดูหลอดตรงด้านขวาล่าง
ยังยังเขายังไม่ตายเขายังไม่ตาย
แต่จะวิ่งมานี่ทำไมล่ะพี่กุลเอ้ย
โอ้ยจะรู้เวลาว่าคุณอยู่ตรงนี้อ่ะโธ่ โอ้ยที่ผ่าน
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีก่อน เขาเริ่มเข้าใกล้เรื่อยๆเรียบร้อยแตก
เออโดนเป็นไงล่ะ
เออ
ไหนใครยิงอืมมีคนอยู่บนตึกด้วย ได้เลยอยู่บนตึกใช่ไหมใครเอ่ย
เหมือนโดนล็อกอะเหมือนโดนล็อกอะตอนเนี้ยเหมือนโดนล็อกอะ
ใครเอ่ย ใครอยู่บนตึก
ฟรีสปอร์ตฮะยิงฟรีสปอร์ตฮะ
อีกรอบ อีกรอบ
ไม่เป็นไรเรายิงฟรีสปอร์ต เอออย่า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 
พี่ตกแล้วตกมาละ
เออเราอยู่ใกล้เขาเกินไปเราถอยกันเราถอยกันเราอยู่ใกล้เขาเกินไป แหมมีการส่งอุกกาบาต
อืม
ว้าย
ตายเลยตายเลยตายเลย
เขาอยู่ไหนอะคุณคิวอยู่ไหน
อย่าบอกนะตายเหลือสองคนชิบหายแล้ว กูจะเอาชนะพระเจ้าที่พลัง ไม่เป็นไรเราเราเรามาจุกมาเตอร์อยู่แล้ว ใช้สเต็ปจุกในการหนีดีกว่า ตึกใหญ่
ตึกเล็กใกล้ๆอ่าอ่าเจอแล้ว
<laughs> นี่ไง <laughs> สวัสดีจ้า ปิ้ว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 ติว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 
สวัสดีจ้า มาปงมาปิ้ว ปงมาปิ้ว
หายตัวหายตัวดิหายตัวดิมึงหายตัวดิจะ จะอยู่ตรงนี้อะไรเนี่ยหายตัวดิเออ เฮ้ยเดี๋ยวแขนหายเวรละ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะอยู่ๆแขนหายไม่เป็นไรวิชา
เอ้ย
อื้อหือ
ไปเหลือฮะ
ไปไหนฮะ
ไม่รู้ไม่ชี้ฮะไม่รู้ไม่ชี้ฮะ
โอ้จบ จบเกม
เออโอ้เรานี่มันเก่งจริง
ทำไมเขาตายยากจังเลยโอ้
ทำไมเรามันเก่งจริงจังเลยวะ
นี่
อย่าบอกอย่าบอกนะอยู่ใกล้ๆโอ้อยู่ไกลอยู่โอ้โหอยู่ข้างบนเลยเหรอ โอ้โหแล้วดูพลังมีอะไรบ้างวะนั่นน่ะ อุ้ย <laughs> เฮ้ยพระเจ้ากิ้งก่า
อือหือ
<laughs> หนีเลยจังหวะนี้หนีเลย
แอบแอบอยู่ในตึกดีกว่านะคะ
ไม่เป็นไรเราเห็นเขาแต่เขาไม่เห็นเราอุ้ยเชี่ย
เฮ้ยอ้าว
เฮ้ยเอ้ยเขาส่งสึนามิมาแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
อ้าว อ้าวสึนามิมา อ้าว ชิบหายหนูตาย
ไม่เป็นไรมียาอยู่ มียาฮิว
เอ้ย
โอ้โอ้โอเคเฮ้ยขอบคุณที่พามา ขอบคุณที่พาเออ
เออ
ชิบหายแล้วตำรวจอย่าอยู่ข้างล่างนะ เฮ้ยมันให้ยากันได้ไหมอ่ะ มันให้ยากันได้ไหม
เขามีโล่ป้องกันว่ะ
ไม่น่ายากไม่น่าได้นะ
โอ้แย่ ก็ขอฮิวก่อนแล้วกัน เฮ้ยแล้วทำไมใช้ item ไม่ได้เออต้องกดสองรอบ เฮ้ยข้างล่างข้างล่างไอ้ข้างล่างไอ้ตำรวจข้างล่างทำไมเหรอทำไมเหรอเฮ้ยเชี่ยมันขึ้นมาได้ขึ้นมาได้หนีแล้วเฮ้ยตำรวจผมไม่ผิดดีผมไม่ได้เอากับเด็กปหนึ่งซะหน่อยเอ้ยไม่ใช่พระเจ้ากิ้งก่าดูดูมันก็เป็นกิ้งก่าแห้งๆนะแต่ดูโหดชิบหายเลย
เฮ้ย โอ้
โอเคฮะเราก็จะยืนตรงนี้ต่อไปนะฮะผมเฝ้ารอว่าเขาจะมาเมื่อไหร่
นี่ไงคิว
โอ้ยไม่มีคิวเลยจ้า
อื้อหือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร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 อะ
กดที่ไหนได้บ้างวะ
เฮ้ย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 เอาตายหมด
คนหาที่พักพิง หาที่พักพิงตรงไหนอะ
เอาตายหมด
เออเออเออ
เออ
อ้า
เออเออยายา
อ่า
ยา
เรียบร้อยตายเลยเย่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วแล้วติดไฟด้วยนะแล้วติดไฟด้วยนะ
เย่
โหดขนาดนี้คุณคิวเขารอดได้ไงวะ
เออ
อ๋อผมเก่งครับผม หนีก่อนแล้วจังหวะนี้เหลือใครวะเหลือกูด้วยแม่เจ้า
เออคนเดียวเหลือพี่คนเดียวอ่ะเออ
โอ้ยกูติดไฟอีกแกโอ้โห my god ขนาดนี้ฆ่ากูเถอะถ้ามึงจะ skill เยอะขนาดนี้น่ะชิบหายแล้วใช้ skill ยาไป skill หายตัวยังใช้ไม่ได้
ญาติดื่มมาม่านะคะ
ดื่มมาม่า
เฮ้ยกินมาม่า
มันต้องมีแต่มันต้องกินมาม่าไม่ใช่เหรอโอ้ยโอ้โหยโอ้วิชาหายตัว
ตายเลยตายเลยตายเล
โอ้ยอย่าแช่งกันสิ
เย
ย
เอ้ยเออ
้ เย้
ปะโถเอ้ยอย่างไรก็ตายคนสุดท้ายแล้ววะเอาละจุดตรงนี้เนี่ยฉันจะไม่ให้พวกแกได้เกาะอีกแล้วเฮ้ออืมนี่ไม่มีใครได้เกาะแก่ตรงนี้โอ้ย skill ไก่มี infinite ว่ะคืออะไรวะ
ไม่นะหนีก่อนนะหนีก่อนนะ
ตำรวจ
ไม่ตำรวจอีกแล้วเหรอ
ตำรวจอีกแล้วเหรอู
สวัสดีฮาฟ เอาเฮ้ย skill อะไรวะ
อุ้ยไอ้ไก่ไก่นี่มาไงวะเนี่ย
skill ครับผม skill skill ผมเองเอ้ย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 เห็นนะเว้ยเห็นนะเว้ยอืมอืมอืม
โอ้ยตำรวจมาช่วยด้วยโอ้
นี่ไง
ยตำรวจมา
นี่ไงข้อหาที่เราเจ้าชู้นี
ตำรวจมาตำรวจ่เออตำรวจมา
อืม
เอ้ยไม่ได้แดกเว้ย
หนีเก่งจัง
ไม่ได้แดกเว้
อืมไม่ได้ยิงพระเจ้าเรายิงแต่ไก่กับตำรวจนี่แหละ
ย ไม่ได้แดกเว้ย ไม่ได้แดกเว้ย โอ๊ะ
เฮ้ยเห็น
นี่แน่ นี่แน่
เห็นนะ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 
ก็มาดิ
เว้ย
อ่าได้อย่าท้าทายท้าทายก็ได้จะให้ อะไรอะเลือดลดแค่นี้เองเหรอ
มาดิ
<laughs>
อือ
มันยิงยิงขามันยิงขามัน
ฟิวฟิว
ฟิวฟิวฟิว
โอ๊ยเขามองเห็นว่ะเขามองเห็น
บอกแล้วตาไม่ได้บอดเรียบร้อย
อะไรอ่ะ skill อะไรวะมัน damage แรงจัง
skill พกทุกสิ่งทุกอย่างในแถวนั้นมาใช้ ทำอะไรอ่ะ
โอ้ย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  ใช้นี่
เอาเรียบร้อยฟันแตกไปแล้ว เอาจบแล้ว <laughs> อะไรอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้จบเพราะหมดเวลาหรือว่าจบเพราะผมชนะเอาเรียบร้อยพระเจ้าชนะเฉย โอ้พระเจ้าคนนี้มันมีคนฆ่าไม่ลงจริงๆว่ะ
เนี่ย
สุดจริงๆเลย